สวัสดีพี่น้องชาวเชียงใหม่ทุกคนครับ ความจริงช่วงนี้ ผมมีโอกาสได้มาเชียงใหม่บ่อยครั้ง นับตั้งแต่วันที่ 9 สิงหา ที่ผมได้มาปราศัยที่เชียงใหม่ และได้ถูกดำเนินคดีไป มีโอกาส มานอนเชียงใหม่ยาวๆ 12 วัน ที่บ้านพักตากอากาศที่แม่แตง แต่นั่น มันไม่ได้ทำให้ผมหวั่นไหวหรอกครับ การได้มาพูด เรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้พี่น้องชาวเชียงใหม่ได้ฟังเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจของผมที่ จะได้นำเอาเสียง ของคนรุ่นใหม่ จากกรุงเทพมาบอกเล่ากับพี่น้องชาวเชียงใหม่ที่นี่ติดคุกอีกกี่เดือนกี่ปีผมไม่เสียใจครับพี่น้องครับ และล่าสุด ตำรวจที่เชียงใหม่ กำลังจะเพิ่มข้อหาให้กับพวกเรา เมื่อ การพูดในวันที่ 9 สิงหาเขาตั้งข้อหาตามมาตรา 116 ก็คือหาว่าเราเนี่ยมาปราศัยยุยงปลุกปั่นให้ประชาชนที่กระด้างกระเดื่องต่อรัฐ ตอนนี้ คำสั่งมาใหม่ก็คือจะให้เพิ่ม แจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา 112 ด้วย จากอะไร จากการมาพูดเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ด้วยข้อความเพียงแค่ว่า ปัจจุบันนี้ ในหลวงรัชกาลที่ 10 ได้มีการขยายพระราชอำนาจไปมากเกินกว่าที่ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขได้อนุญาตไว้ ระบอบนี้ เป็นระบอบที่เป็นประชาธิปไตยที่อนุญาตให้มีกษัตริย์อยู่ ไม่ใช่ระบอบกษัตริย์ ที่อนุญาตให้มีประชาธิปไตยอย่างที่เขาหลอกลวงเราไม่ใช่ วันที่ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยเนี่ยตกลงปรงใจกันว่าประเทศนี้ต้องเป็นประชาธิปไตยและให้มีสถาบันกษัตริย์อยู่นั่นคือฉันทามติร่วมกันเมื่อ 2475 ถ้าไม่ใช่ฉันทามตินั้นประเทศไทยณวันนี้ไม่มีสถาบันกษัตริย์ครับ พวกท่าน ต้องยอมรับความจริงว่าบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเมื่อ 2475 คณะราษฎร ได้ยื่นคำขาดต่อในหลวงรัชกาลที่ 7เป็นประกาศคณะราษฎรฉบับที่ 1บอกว่าท่านจะยอมอยู่ใต้รัฐธรรมนูญหรือไม่ ถ้าไม่ยอม ประเทศไทยตอนนั้นจะเปลี่ยนแปลงการปกครองให้ประมุขของประเทศเนี่ยมาจากการเลือกตั้ง คณะราษฎรได้ยื่นคำขาดไปเช่นนั้น และในหลวงรัชกาลที่ 7ท่านจึงตอบรับว่า ต่อไปนี้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยก็ได้ข้าพเจ้าขออยู่ใต้รัฐธรรมนูญนั่นคือข้อตกลงร่วมกันของบรรพบุรุษเราวันนี้มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป เพราะอะไรเพราะในหลวงองค์ปัจจุบันกำลังจะขยายพระราชอำนาจออกไปจนมันไกลกว่าระบบประชาธิปไตยที่อนุญาตให้ทำไว้ ขยายอำนาจยังไง ประการแรก ทรัพย์สิน ซึ่งเดิมเนี่ยประเทศไทยมันเป็นสมบูรณ์สิทธิ์เนี่ยเราถือว่าทรัพย์สินเป็นของกษัตริย์ แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นกษัตริย์ที่สร้างมาทำมาหากินมาได้นะครับแต่เป็นการถือครองแทนรัฐ ทรัพย์สินทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวัง หุ้น เงินที่ดินในที่ต่างๆเกิดจากการขูดเอาไปจากภาษีของพวกเราทุกคนมันเป็นเงินของรัฐ วันนั้น เราจึงได้มีการแบ่งทรัพย์สินออกเป็น 2-3 ส่วนใหญ่ๆก็คือทรัพย์สินส่วนตัวของกษัตริย์ กับทรัพย์สินซึ่งเป็นของรัฐ ในส่วนที่เป็นส่วนตัวท่านก็ตกทอดไปทางมรดกไปแต่ที่เป็นทรัพย์สินของรัฐต้องถือว่าเป็นของประชาชนทุกคน ของหลวง ถ้า อนุมานเนี่ยก็เหมือนตัวผู้ว่าแหละ เป็นของหลวงผู้ว่าคนไหนมาก็ได้ใช้ได้อาศัย ถ้าบ้านเมืองมันเกิดวิกฤตน้ำท่วมฝนแรงก็ให้ผู้คนเนี่ยเข้าไปอาศัยได้ เพราะมันเป็นของหลวง เมื่อไรที่ผู้ว่าเนี่ยโอนบ้านพักผู้ว่าเป็นของตัวเองนั่นคือการยักยอกทรัพย์ประชาชน ปัจจุบันนี้ก็เช่นกัน หลังจากที่คสช.ได้เข้ามายึดอำนาจ สภาเผด็จการสนช.เนี่ยนะครับผ่าน3 วาระรวด ให้มีการเปลี่ยนแปลงการบริหารทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ เอาทรัพย์สินของแผ่นดินไปมอบให้กับกษัตริย์เพียงองค์เดียวในการตัดสินใจจะจำหน่ายจ่ายแจก แล้วเขียนว่าจำหน่ายจ่ายแจกตามพระราชอัธยาศัย ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือใช้จ่ายได้ตามใจนั่นแหละ ซึ่งส่วนนี้มันเป็นการเบียดบังเอาทรัพย์ของแผ่นดินเป็นของตัวเอง นี่คือข้อเรียกร้องของน้องๆธรรมศาสตร์ที่เขา เรียกร้อง1 ใน 10 ข้อและวันที่ 25 เราจะเดินทางไปชุมนุมกันที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เรียกร้องเอาทรัพย์สินของพวกเรากลับคืนมา ทำไม เราจึงยอมไม่ได้ ให้ทรัพย์สินซึ่งเป็นของหลวงเนี่ยไปเป็นของกษัตริย์แต่เป็นผู้เดียว พี่น้องครับ วันนี้ ในหลวงรัชกาลที่ 10ได้มีการโอนหุ้น จากไทยพาณิชย์จากปูนซีเมนต์เนี่ยหลายหมื่นหุ้น หลายหมื่นล้านไปเป็นของตัวเองซึ่งหุ้นเหล่านี้มันเป็นของสถาบันกษัตริย์ เป็นของแผ่นดิน แต่การโอนไปให้เป็นของตัวเองเนี่ยถ้าเป็นภาษากฎหมายก็เรียกว่าเบียดบังมาเป็นของตัวเอง นอกจากหุ้นแล้วยังมีหุ้นอีกหลายตัวนะครับที่มีการเปลี่ยนหุ้นเปลี่ยนมาเป็นชื่อของตัวเอง แล้วทำอย่างเงียบๆที่ดินก็เช่นกัน ที่ดินซึ่งเป็นของรัฐ ก็เปลี่ยนมาเป็นชื่อของตัวเองถือในชื่อว่าวชิราลงกรณ์คือเอามาเป็นของตัวเอง ปัญหาที่มันจะตามมาคืออะไรครับพี่น้อง ถ้าในหลวงรัชกาลที่ 10พี่น้องตำรวจฟังไว้นะครับ ถ้าในหลวงรัชกาลที่ 10โอนเอาหุ้นทั้งหมดที่ดินทั้งหมดมาเป็นชื่อของตัวเองในหลวงรัชกาลที่ 11ถ้าหากจะเข้ามาอาจจะไม่มีวังอยู่ อาจจะไม่มีทรัพย์สินซึ่งเป็นของสมบัติของแผ่นดินให้ท่านได้ใช้จ่าย ให้ท่านได้ครอบครอง ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญ และที่พวกเราเรียกร้องเนี่ยไม่ได้เรียกร้องให้มันเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งแต่เอากลับมาเป็นของพี่น้องทุกคนให้เป็นของหลวงให้เป็นของแผ่นดิน สมมติต่อไป ถ้าในหลวงรัชกาลที่ 10ทำพินัยกรรม มอบทรัพย์สินทั้งหมดให้กับนางกนางขอนางงอ ทรัพย์ทั้งหมดมันจะตกทอดไปตามพินัยกรรมแล้วมันจะเอาคืนไม่ได้ ในหลวงรัชกาลต่อมาเนี่ยจะไม่มีวังให้อยู่ไม่มีทรัพย์สินให้ถือครอง คือถ้าผมจะปากหวานบอกว่าผมหวังดีกับสถาบันกษัตริย์ผมก็พูดไม่ได้เต็มปากแต่ผมหวังดีกับบ้านกับเมืองจริงๆจึงมาพูดเรื่องนี้ ถ้าทรัพย์สินมันถูกจ่ายโอนไปหมดผมยกตัวอย่างมันก่อนทางเฟซบุ๊ก ถ้าในหลวง โอนพระบรมมหาราชวังหรือวัดพระแก้วเนี่ยให้กับคุณก้อย พี่น้องคิดดูนะครับทรัพย์สินที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินเนี่ยจะตกทอดกับคุณก้อยเพียงผู้เดียว สมมติไปอีก ถ้าเกิดคุณก้อยเป็นอะไรไปเนี่ยทรัพย์สินตกทอดกับคุณแม่คุณก้อยนะครับไม่ใช่ทรัพย์สินของพวกเราอีกต่อไป นี่คือสิ่งที่ผมมาเน้นย้ำวันนี้และเป็นสิ่งที่จะสื่อสารไปยังทุกคน ประเด็นนี้ แม้แต่เสื้อเหลืองซึ่งเป็นรอยัลลิสต์เนี่ย เขาก็เห็นด้วยกับผม เขาส่งข้อความมาทางหลังไมค์ว่าเขาเห็นด้วยช่วยพูดหน่อยแต่จะให้เขาออกมายืนเคียงข้างพวกเราเขาก็อายเกินไป เขาก็อายเกินไป ผู้พิพากษาหลายคนหลายท่าน เวลาผมไปขึ้นศาลเนี่ยท่านพูดหลังไมค์กับผมเลยว่าสิ่งที่ทนายอานนท์พูด เขาเห็นด้วยทุกประการแต่เขาไปทำอะไรไม่ได้ เพราะเขาเป็นข้าราชการ จะไม่เห็นด้วยยังไงเมื่อมีคนที่เอาของหลวงไปเป็นของตัวเองเนี่ยมันแม็กซ์อยู่แล้วว่ามันผิด แล้วณวันนี้ก็ยังไม่หยุด นี่คือสิ่งที่เราจะเน้นย้ำและผมมาเน้นย้ำวันนี้เพราะว่า ถ้าเราไม่หยุดปรากฏการณ์นี้บ้านเมืองเราจะไม่มีสาธารณสมบัติแผ่นดินให้ลูกหลานต่อไปไม่มี มันจะตกทอดไปเป็นมรดกของในหลวงรัชกาลที่10แต่เพียงผู้เดียว และ ถ้าคำว่าตกทอดเป็นมรดกต่อไปเนี่ยมันก็จะเกิดความยุ่งยากอีกว่าใครเป็นทายาทของท่านบ้างถ้าเอาตามกฎหมายแพ่ง ลูกท่าน4 คนที่เป็นลูกชายอยู่อเมริกามีสิทธิ์ได้รับมรดกใช่หรือไม่ ทรัพย์มรดกจะตกทอดต่อภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายนั่นคือสมเด็จพระราชินีใช่หรือไม่ แล้วในหลวงคนต่อไปล่ะ ที่จะเข้ามาปกครองบ้านเมืองเนี่ยเป็นกษัตริย์ต่อไปเนี่ยจะเหลืออะไรประเด็นผมอยู่ตรงนี้ คงไม่ต้องไปปากหวานว่าจงรักภักดีอะไรมากหรอกแต่จงรักภักดีในความหมายผมคือว่าบ้านเมืองมันจะไม่เหลืออะไรอีก นี่คือประเด็นหลักครับที่ผมอยากมาเน้นย้ำประเด็นต่อมาขออนุญาตพูดสั้นๆนอกจากการโอนเอาทรัพย์สมบัติของแผ่นดินเนี่ยไปเป็นของตัวเองแล้วเนี่ยยังโอนเอากองกำลังทหารหน่วยสำคัญในกรุงเทพไป2 หน่วยด้วยกัน คือราบ11กับราบ1ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเขาห้าม ไม่ให้กษัตริย์เนี่ยกับรัฐบาลมันมีกองกำลังสองส่วนแยกกันไม่งั้นไม่เป็นรัฐสอนรัฐ กองกำลังทหารทั้งหมด ทั้งแผ่นดินเนี่ยต้องขึ้นตรงกับรัฐบาลเท่านั้น จะไปขึ้นตรงกับกษัตริย์ไม่ได้การที่เขียนบอกว่ากษัตริย์เป็นจอมทัพไทยนั่นคือการเขียนให้เกียรติในสถานะที่ท่านเป็นกษัตริย์ไม่ได้หมายความว่าท่านเป็นคนที่สั่งทหารได้ไม่ใช่ นั่นคืออีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องทวงคืนคือเอาทหารกลับมาเป็นทหารของประชาชนครับพี่น้อง แต่พอคนรุ่นใหม่ นิสิตนักศึกษาขึ้นมาเรียกร้อง เขาก็ใช้ความรุนแรงกับพวกเรา ใช้แก๊สน้ำตาผสมสารพิษบ้างใช้กระสุนยิงบ้าง วันนี้ใช้มาตรการทางกฎหมาย มาดำเนินคดีกับพวกเราตอนนี้มาตรา116จะเปลี่ยนเป็นมาตรา12โดยอัตโนมัติ วันที่8พฤศจิกา ผมเขียนจดหมายถึงในหลวงรัชกาลที่10ผมก็ว่าผมเป็นสุภาพนะ แต่มีคนไปแจ้งความจับ ว่าผิดมาตรา112ตำรวจเสนอหน้าไปขอหมายจับที่ศาลอาญา ปรากฏว่าศาลเองก็มีอยู่สองสาย คือศาลที่มันรับใช้เผด็จการกับศาลที่มันรับใช้ประชาชนมีความยุติธรรมวันนั้นบังเอิญไปเจอศาลที่รับใช้ประชาชนเขาไม่ออกหมายจับให้ตำรวจ ถ้าไปเจอศาลที่รับใช้เผด็จการวันนี้ผมไม่มีโอกาสได้มาพูดวันนี้ เช่นกัน ที่เชียงใหม่ตอนนี้จะไปเปลี่ยนมาตรา116เป็นมาตรา12ถ้าไปเจอศาลที่เขารับใช้เผด็จการผมก็จะไปนอนแม่แตงอีก ถ้าไปเจอศาลที่เขารับใช้ประชาชนผมถึงได้มีโอกาสออกมาข้างนอกตอนนี้ขึ้นศาลเหมือนซื้อหวย เหมือนซื้อหวยจริงๆว่าไปเจอศาลดีไม่ดี ซึ่งมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ย ช่วงชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ย มันมีความจำเป็นครับพี่น้องที่จะต้องออกมาสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยกัน น้องๆมัธยม ออกมาต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมผมเพิ่งทราบวันนี้ฮะผมได้คุยกับนักวิชาการท่านหนึ่ง ท่านเล่าให้ฟังว่าน้องๆมัธยมเนี่ยเขามาต่อสู้เรื่องสิทธิสตรีสิทธิเด็กเนี่ย มันเชื่อมโยงกับเรื่องสถาบันกษัตริย์ยังไง มันเชื่อมโยง เพราะเขาเชื่อและเห็นว่าสถาบันกษัตริย์ก็มีบทบาทที่ละเมิดสิทธิเด็กและสตรีเช่นกันเขาเชื่ออย่างนี้ แต่เรื่องนี้ไม่มีใครกล้าทูลขึ้นไปกลัวลงโทษกลัวโดนอาญา คือเรื่องนี้ถ้าไม่พูดตรงๆไม่มีทางแก้ปัญหาได้ และวันนี้ ท่านเอง เมื่อได้รับทราบว่าเราเนี่ยเสนออะไรขึ้นไป ท่าทีของท่าน ก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะรับฟังหรือมาร่วมแก้ปัญหา การเสด็จออกต่างจังหวัด ไปใกล้ชิดกับประชาชนไปเซลฟี่บ้าง ไปจับไม้จับมือบ้าง คนมันดูออกว่านี่มันไม่ใช่เรื่องปกติ คนเขาดูออก มันไม่ใช่เรื่องปกติแต่เป็นเรื่องที่พยายามแสดงว่ามันมีคนสนับสนุนท่านซึ่งผมขอเรียนตามตรงว่าคนที่อยากให้ท่านปรับตัวและกลับมาเป็นกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญจริงมันมีมากกว่า นอกจากมีมากกว่าแล้วยังมีเหตุผลมากกว่าด้วย เอาละสุดท้าย วันนี้มาพูดเรื่องนี้ จะแจ้งความจับก็แจ้งมา อย่าไปออกหมายจับ ผมมีความระแวงระวังออกหมายเรียกมาฝากไปถึงพี่ตำรวจนะครับออกหมายเรียกมาผมก็มา เพราะเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ผมอยากมาผมมีเพื่อนที่นี่เยอะ อย่างน้อยเนี่ยก็มีที่กินเหล้าที่แสดงเลยวะ ถ้ามาเจอกันผมเนี่ยเป็นคนที่กินที่ที่นอนปกติ แต่ไม่ใช้ภาษีของประชาชนแน่นอนมาเจอกันเลี้ยงเหล้ากันได้จับมือกันได้เพราะเราคือพี่น้องกันอย่างแท้จริงขอบคุณครับพี่น้องครับ